สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ป้าทุนดีไปโรบินสันนะคะ ไปซื้อโทรศัพท์ เหลือบไปเห็นแถวยาวชะเข้าคิวกันน่ะสองขดนะคะ ปรากฏว่าน้องๆที่เข้าคิวอ่ะ เข้าคิวซื้อขนมปังยี่ห้อหนึ่งกำลังมาแรงเป็นกระแสนะคะ ป้าทุนดีอ่ะเป็นคนชอบลอง วันนี้เลยมาลองทำบ้างนะคะ ขนมปังที่ป้าสังเกตเนื้อน่าจะทำมาจากแป้งเปียก หรือคนจีนจะเรียกว่าทังจง TANGZHONG อ่านว่าทังจงนะคะ ผิดหรือถูกขอคนจีนช่วยมาคอมเมนต์หน่อยนะคะ ถ้าฟังรู้เรื่องกันนะคะ ทีนี้ส่วนผสมป้าทุนดีจะบอกนะ ถ้าทำแป้งเปียกก่อนเนี่ย คือทำทางจงไว้ก่อนเนี่ยนะคะ ก็ใช้แป้งขนมปัง 40 กรัม น้ำเปล่าหรือนม 200 กรัมนะคะ เอามากวนในหม้อ คนไฟอ่อนๆ จนแป้งเหมือนแป้งเปียกอะค่ะ แล้วก็หยุด ทีนี้ส่วนผสมหลักมีอะไรบ้างนะ ส่วนผสมหลักก็มีแป้งขนมปัง 600 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายขาว 60 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา ยีสต์ 10 กรัม นมสด 210 กรัม ไข่ 2 ฟองนะคะ แล้วก็เอาส่วนผสมทางจงเนี่ย เมื่อเย็นแล้วลงไปผสมแล้วเนยอีก 50 กรัมค่ะ ตามนี้นะ เดี๋ยวผลออกมาเป็นยังไง ป้าจะบอกนะ อันนี้เนยของป้าอยู่ในตู้เย็นแข็งนะ ป้าก็ไปใส่ไมโครเวฟแป๊บหนึ่ง แต่มันร้อนเกินไปอ่ะ กลัวยีสต์ตายก็เลยเอามาหล่อน้ำไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไข่ 2 ฟองนะ แล้วก็นม นมไม่ได้ใช้นมฮอกไกโดอ่ะ ใช้นมไทยนี่แหละค่ะ ลองดูนะค่ะ เดี๋ยวป้าจะเอาส่วนผสมของแป้งเนี่ย ลงไปใช้เครื่องปั่น ใช้เครื่องตี ใช้หัวตะขอนะคะ ตีจนแป้งเข้ากันในระยะหนึ่ง แล้วก็เอาไข่กับนมผสมกันค่อยๆหยอดลงไป ตีต่อไปสัก 4 นาทีค่ะ จึงใช้เนยค่อยๆผสมลงไปนะคะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ สปีดกลางค่ะ นี่ค่ะที่เห็นเป็นแป้งเปียกเนี่ยคือทางจงนะคะ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าทางจงหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย ป้าเอามาโชว์แล้วนะ ส่วนผสมของขนมเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ เนี่ยค่ะนวดแป้งด้วยเครื่องนะคะประมาณ25นาทีค่ะแล้วก็ เนี่ยนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ รอให้แป้งขึ้นเป็น2เท่านะคะ เนี่ยค่ะทิ้งไว้ ตั้งใจว่าจะทิ้งให้ขึ้นแค่2เท่าตัวนะคะ แต่นี้เกินไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เนี่ยป้าทุนดีจะเอานิ้วจิ้มนะจึ๊บ นะคะใช้ได้แล้วค่ะเอาออกมานวดเลยค่ะ แป๊บหนึ่ง เอาแป้งนวลนะคะมาทาบนกระดานนวด นะเพื่อไม่ให้แป้งติด กระดานนะคะ แป้งนวลคงเข้าใจนะคะ คือแป้งทำขนมปังหรือแป้งเค้กนี่แหละ เอามาใช้ ไม่ให้แป้งติดสิ่งที่เราเอามารองนวดนะคะ เนี่ยค่ะเทออกมาจาก ภาชนะที่ใช้นวดนะคะเอาออกมากองรวมกันอย่างนี้ค่ะหน้าตาแป้งก็เป็นแบบนี้นะคะ นุ่มนวลนะคะนุ่มนวลมากเลยไล่อากาศออกไปค่ะ แล้วเดี๋ยวป้าทุนดีจะตัดนะคะเพื่อที่ให้ได้ขนาดเหมาะสมกับพิมพ์ นะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ทำคนเดียวถ่ายคนเดียวอ่ะเลยยากเย็นแสนเข็ญหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะป้าทุนดีตัดมาก้อนละ40กรัมนะคะแล้วก็มาคลึงไล่อากาศ ทำมืองุ้มๆนะคะ ทำอุ้งมืองุ้มๆอ่ะแต่ไม่ต้องแกล้งทำให้มือเหี่ยวเหมือนป้านะ เนี่ยค่ะแล้วก็ใส่ไปในพิมพ์ วันนี้ป้าใช้พิมพ์ดึกดำบรรพ์นะคะ พิมพ์นี้ใช้มาตั้งแต่เด็กๆนะแล้วก็เก็บเอาไว้ เป็นอนุสรณ์แห่งความชอบนะคะ ก็ คุณภาพเจ๋งมากเลยใช้ได้ดีค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้าก็เนียนๆประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยนะคะป้าทุนดีจะลอง ใช้พิมพ์ หลากหลายใหญ่บ้างเล็กบ้างนะก็ต้องคุมไฟเอาเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันตอนที่ป้า ตัดแป้งแบ่งแป้งแล้วก็ใส่พิมพ์แล้วก็รอให้ขึ้นเต็มพิมพ์ค่ะ แล้วจึง ก่อนที่จะเต็มพิมพ์ประมาณสัก 7-8 นาทีเปิดเตาอบเลยนะคะ200 องศาค่ะโดยประมาณนะคือเตาอบแต่ละยี่ห้อแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ใช้ไฟบนล่างค่ะ ป้าเห็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะทำขนมกุยช่ายหรือขนมซาลาเปาเนี่ย ใช้เครื่องทุ่นแรงค่ะคือที่ตัก แป้งลักษณะนี้นะคะ เอามาเทแป้งไปแล้วก็สะบัดออกแล้วก็ใช้ แป้งที่เราตัดแบ่งมาแล้วเนี่ยค่ะ เอาไปใส่ในนี้นะคะแล้วก็คว่ำลงแล้วก็นวดนี้ค่ะ นี่ออกมาเกือบสวยเลยใช้ได้แล้วค่ะ เอาใหม่อีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ แป้ง พิมพ์อันนี้ ใช้แป้ง50 กรัมนะคะแล้วที่ใส่พิมพ์ไว้แล้วเนี่ยก็ผ้าปิดอย่างนี้เลยค่ะ ผ้าปิดนะคะ ตอนนี้เปิดเตาอบแล้วนะคะ 200 องศา เตาอบป้าที่ตั้งเวลาเสียนะ ต้องตั้งเวลาด้วยนาฬิกานอกเตาอบนะคะ ตั้งไฟ เดี๋ยวนะ ติดเตาอบเอาไว้อะค่ะ ให้ได้ความร้อนเท่าที่เราต้องการนะ เนี่ยค่ะ อาจจะใช้ตัวนี้ มาช่วยดูแลหน่อยก็ได้ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ค่อย เชื่อถือไม่ค่อยได้อะแต่ป้าเอาความเคยชินน่ะนะคะ ว่าแค่ไหนคือความร้อนที่มันโอเค แต่โดยทั่วไปอะจะต้องใช้ความร้อน 200 องศาเซลเซียสค่ะ เมื่อใส่พิมพ์แล้วนะคะ เอาผ้าปิดค่ะ แล้วก็ร้องเพลงรอไปก่อนนะ ขณะที่ รอเตาอบให้ไฟได้ความร้อนตามที่เราต้องการนะคะ เนี่ยค่ะขนมจะค่อยๆขึ้นมานะ เกือบจะเต็มพิมพ์ บางพิมพ์ก็ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะ เพราะป้าใช้พิมพ์เบญจพรรณ คือมีความหลากหลายอะค่ะ ลองดูนะ ป้าใช้ไข่ไก่1ฟองนะคะ ตอกไปทั้งไข่ขาวไข่แดงอะแล้วเติมน้ำไปนิดหน่อยค่ะ เอาไปทาหน้าขนม เขาจะได้มีสีสวย ตอนอบสุกนะคะ ตรงนี้เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ แล้วแต่ค่ะ เอาลงมาจากเตาอบแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ ก็หน้าตาก็สวยงามดี เดี๋ยวต้องรีบเทออกจากพิมพ์ ไม่งั้นเดี๋ยวก้นขนมจะชื้น นะคะ นี่ป้าทุนดี แกะออกมาจากพิมพ์ละ1อัน เดี๋ยวจะลองฉีกให้ดูนะคะว่า เนื้อขนมเป็นยังไง เอาละค่ะ ดูเนื้อขนมซะก่อน นะคะ เนื้อขนมสวยงามมากๆเลยอ่ะ สะท้อนให้เห็นถึงความนุ่มนวลนะคะ ก็เป็นอันว่าการลองทำครั้งนี้นะคะ ผ่านให้คะแนนตัวเอง 9.5 เต็ม 10 ค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นความเงอะเงอะเซอะงะนะคะของความอายุมากอะ่ะแต่รับรองว่า ฝีไม้ลายมือไม่ตกนะคะ ทำตามได้เลยเดี๋ยวจะใส่คลิป ส่วนผสมไว้ ใต้สูตรขอโทษนะคะจะใส่ ส่วนผสมไว้ ใต้คลิปนะคะตรงคอมเมนต์น่ะ นะคะแล้วก็ลองทำดูรับรองว่าป้าไม่โกหกอ่ะ ทำอย่างไรก็ต้องให้ออกมาได้อย่างนั้นนะคะเพราะว่าทรัพยากรน่ะไม่ว่าจะเป็น ไฟแป้ง และข้อสำคัญเวลาของคนที่ลองทำอ่ะ ถ้าไม่ชัวร์จะไม่แชร์ค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์แชร์ ติดตาม ให้กำลังใจป้าทุนดีด้วยค่ะ ทำด้วยความตั้งใจนะคะแล้วก็ให้ด้วยความจริงใจด้วยค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาโชว์การรับประทานขนมปัง ด้วยฝีมือเราเองนะคะแล้วก็นุ่มนวลอร่อยอร่อยค่ะ ไม่แพ้ค่ะไม่แพ้ ไม่แพ้เจ้าดังๆที่กำลังเป็นกระแสนะคะ ทำตามเลยค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ สนุก สะอาด ปลอดภัย แก้อัลไซเมอร์นะคะขอบคุณค่ะ